สำหรับตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างแบบบันทึก ผู้เขียนโปรแกรมได้แยก เป็นส่วนๆนะครับ ส่วนแรกก็คือแบบบันทึกระดับประถม ส่วนที่สองก็คือแบบบันทึก สำหรับโรงเรียนขยายโอกาส ส่วนต่อไปก็คือแบบบันทึก สำหรับโรงเรียนระดับมัธยม นะครับ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเดียว นะครับ เพราะว่าแนววิธีการทำเหมือนกัน คำวิธีการก็คือ ขอยกตัวอย่างแบบบันทึกระดับประถม นะครับ คลิกเข้าไป สำหรับการสร้างแบบบันทึกนั้น เราทำได้อยู่3แบบ นะครับ แบบแรกก็คือสร้างแบบบันทึกวิชาใหม่ จากข้อมูลต้นแบบ นะครับ เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปว่าข้อมูลต้นแบบคืออะไร นะครับ และได้มาอย่างไง ส่วนที่สองก็คือสร้างแบบบันทึกวิชาใหม่โดยคีย์รายชื่อขึ้นเอง นะครับ ส่วนที่สามก็คือ สร้างแบบบันทึกวิชาใหม่จากแบบบันทึกที่มีแล้ว ครับผมจะสร้างทั้ง3เมนูนะครับ ครับเรามาดูวิธีแรก สร้างแบบบันทึกวิชาใหม่ จากข้อมูลต้นแบบเราก็คลิกเข้าไป นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้ว เราก็จะเห็นว่ามีข้อมูลต้นแบบ นะครับอยู่3ห้อง นะครับ ก็จะมี ระดับ1ก็คือประถม ชั้นป .3/1 ประถมชั้นป .3/2 ประถมชั้นป .6/1 นะครับ เราสอนปไหนเราก็เลือกปนั้น นะครับแล้วเราก็คลิกในที่นี้ผมขอเลือก3/2นะครับต่อจากนั้นเราก็มากำหนดข้อมูลข้างล่างนะครับสร้างระดับ1ก็คือประถม3/2รหัสวิชา นะครับ เราก็ขีดเข้าไป เราสอนวิชาอะไรเราก็ขีดลงไปสมมติว่าเป็นท13101นะครับ ต่อจากนั้นโปรแกรมก็จะขึ้นเมสเสจขึ้นมาว่า กรุณาตรวจสอบและแก้ไขรหัสวิชาให้ถูกต้องก่อนตอบตกลง เราก็ตรวจสอบเราก็ตอบโอเค นะครับ รหัสวิชานี้ถูกแล้ว เราก็คลิกที่คำว่าตกลง นะครับข้อสังเกตก็คือข้อมูลต้นแบบนี้ ก็จะถูก สำเนาไปเป็นวิชาท13101นะครับแล้วก็ตอบตกลงไป การสร้างแบบบันทึกวิชาใหม่จากข้อมูลต้นแบบถูกต้องต่อไปแสดงเพิ่มลบแก้ไขพิมพ์ ข้อมูล ที่ทำแบบบันทึกเราก็ตอบโอเค นะครับพอตอบโอเคมาปั๊บ ก็จะเข้ามาสู่ฟอร์มของการ กำหนดชื่อนักเรียน นะครับระดับ1ประถมศึกษาปีที่3/2รหัสวิชาท13101นะครับ ต่อจากนั้นผมสครอลไปที่เลขที่1นะครับข้อมูลนี้ก็จะมาจากข้อมูลต้นแบบ นะครับ ครับเรามาดูส่วนประกอบกำหนด รายชื่อนักเรียน นะครับตรงนี้ก็จะมีข้อมูลเดิม ถ้าไม่ถูกต้องเราก็สามารถแก้ไขเป็นข้อมูลใหม่ได้ ข้อสังเกตก็คือถ้าเป็นสีเทา แก้ไขข้อมูลไม่ได้ถ้าเป็นสีขาวล้วนอย่างนี้แก้ไขได้นะครับ ส่วนต่อไปข้างล่างก็จะเป็นเลขที่นะครับเลขที่ก็แก้ไขไม่ได้ นะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นเลขประจำตัวเลขประชาชนอะไรพวกนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ ด้าน ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐาน นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมคลิกที่เลขที่1ปั๊บ ชื่อเลขที่1มาเราก็ใส่เลขประชาชนอะไรต่างๆเรียบร้อย นะครับ ครับ เราก็ไปที่บันทึกจบ ครับเราจะเห็นว่าตอนนี้เราได้ แบบบันทึกมาแล้ว1เล่ม นะครับต่อไปผมจะสร้าง แบบที่2ผมก็ไปแบบบันทึกประถม แล้วก็สร้างแบบบันทึกวิชาใหม่โดยการคีย์รายชื่อขึ้นเองผมก็คลิกเข้าไป อันนี้เป็นการคีย์รายชื่อขึ้นเองนะครับ เราจะได้ฟอร์มสร้างแบบบันทึกวิชาใหม่โดยคีย์รายชื่อขึ้นเองระดับประถม แบบบันทึกที่มีแล้วก็คือ 3/2 ท13101นะครับ ครับเราก็มากำหนดข้อมูลที่จะคีย์ขึ้นเองก็คือระดับชั้น ตรงนี้สมมติว่าผมเป็น 3/1นะครับ รหัสวิชาค13101นะครับแล้วก็ตอบโอเค ตรงนี้โปรแกรมจะให้ตรวจสอบรหัสวิชาให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเรา ใส่รหัสวิชาถูกต้องใส่ระดับ ประถมศึกษาถูกต้องเราก็ตอบตกลง พอตอบตกลงปั๊บ เราก็สครอลจากเลขที่55ไปหาเลขที่1นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นการคีย์รายชื่อขึ้นเองเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งคีย์ เลขประจำตัวเลขประชาชนอะไรขึ้นเอง นะครับ ครับ ตอนนี้ผมบันทึกจบ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมีแบบบันทึกอยู่2เล่มแล้วครับ ต่อไปเป็นการสร้างแบบที่3เราก็ไปที่แบบบันทึกประถมศึกษา นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่สร้างแบบบันทึกวิชาใหม่ จากแบบบันทึกที่มีแล้วเราก็คลิกเข้าไป นะครับในที่นี้เราจะเห็นว่าเรามี แบบบันทึกอยู่2เล่ม นะครับเล่มแรกตัวนี้คือค13101นี้ เรา เป็นการคีย์ขึ้นเอง นะครับส่วนนี้เป็นการสร้างจากข้อมูลต้นแบบ นะครับ ตอนนี้เราให้เลือกแบบบันทึกที่มีแล้ว ผมเลือกตัวนี้เป็นต้นแบบ นะครับ เสร็จแล้วสำเนา นะครับ สร้างแบบบันทึกวิชาใหม่เป็นวิชาอะไร นั่นก็คือเราเอาท13101เป็นต้นแบบ แล้วเราสำเนาไปสู่ สมมติว่าเป็นวิชาว13101นะครับ เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ากรุณาตรวจสอบ และแก้ไขรายวิชาให้ถูกต้องโอเคครับเป็นว13101แล้วก็ตอบโอเค แล้วก็ตอบตกลง นะครับโปรแกรมจะสร้างแบบบันทึกวิชาใหม่ จากแบบบันทึกที่มีแล้วก็ตอบโอเค นะครับเสร็จแล้วโปรแกรมก็จะเอาภาษาไทยเป็นต้นแบบก็มาเป็น วิชาวิทยาศาสตร์ว13101นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลรายชื่อนักเรียนอะไรต่างๆก็จะเหมือนกัน นะครับ ครับตอนนี้เราจะได้ บันทึกมีแล้วอยู่3เล่ม นะครับที่เราทำขึ้นมา เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตรวจสอบว่ามี3เล่มจริงไหมเราไปที่แบบบันทึกประถม นะครับ วิธีการสร้างมี3เมนูย่อยนี้ นะครับทีนี้วิธีการแก้ไขเช่น รายวิชาผิด รายชื่อเด็กนักเรียนผิดหรือเด็กเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล หรือ ต้องการลบ แบบบันทึกทิ้งไปเลยเราก็มาที่เมนูที่4นะครับ เมนูที่4ก็คือแสดงเพิ่มลบแก้ไขพิมพ์ รายชื่อนักเรียนที่ ทำแบบบันทึกคลิกเข้าไป เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเลือกแบบบันทึกที่มีแล้ว เราก็เห็นว่ามีอยู่3เล่ม นะครับในที่นี้ผมสมมติว่าผมจะลบ วิทยาศาสตร์ว13101ทิ้งไม่เอา นะครับ ผมก็ไปที่ว13101แล้วก็คลิก เลือกเข้าไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะขึ้นข้อมูลเดิมก็คือ 3/2 ว13101ข้อมูลใหม่เปลี่ยนไหมเปลี่ยนเป็นชั้นอื่นวิชาอื่นไหม นะครับชื่อรายวิชาเด็กถูกไหม แต่ถ้าเราว่าเรา เด็กเปลี่ยนชื่อเป็นนามสกุลเราเข้ามาแก้ไขตรงนี้ให้ถูกต้อง นะครับแต่ถ้าเราต้องการลบ แบบบันทึกนี้ทิ้งหมดเลยนะครับเราก็ไปดูที่ข้างล่าง นะครับ ข้างล่างก็จะมีการสลับเลขที่ การแทรกชื่อการอะไรต่างๆนะครับ เราจะทำการสลับเลขที่เพราะว่าข้อมูลมี ที่เราเห็นตรงนี้ เราจะเห็นแต่ชื่อแต่ตัวเช็คเวลาเรียนอะไรต่างๆเราไม่เห็น นะครับถ้าอยู่ๆเราไปลบชื่อแก้ไขชื่อหรือสลับชื่ออะไรเปลี่ยนชื่ออะไรต่างๆ ข้อมูลก็อาจจะผิดพลาดได้เพราะฉะนั้นเราต้องคลิกที่ปุ่มคำสั่งข้างล่างนะครับเช่นสลับเลขที่แทรกชื่ออะไรต่างๆ ครับในที่นี้สมมติว่าเราจะลบข้อมูลแบบบันทึกนี้ทิ้งหมดเราก็ไปที่ลบ ตัวนี้ทิ้งหมดนะครับลบชั้นปหรือชั้นมนี้ออกหมด แล้วโปรแกรมก็จะถามว่า โปรแกรมจะลบ ชั้นปนี้ออกหมด จริงไหมเราก็ตอบโอเค ลบจริงไหมโอเค นะครับ พอโอเคปั๊บ เราก็เห็นว่าตอนนี้จากแบบบันทึกเรามี3เล่ม กลายเป็นว่าเหลือแค่2เล่ม นะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการสร้างแบบบันทึก เพราะฉะนั้นใครที่สอน5วิชา10วิชาก็ต้องสร้างแบบบันทึกตามจำนวนวิชาที่ตัวเองสอน